สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างกลุ่มลูกค้ากันนะคะ สำหรับร้านค้าที่ต้องการแบ่งกลุ่มลูกค้า เพื่อนำเสนอสินค้าที่แตกต่างกันออกไป สามารถทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้ไปที่เมนูลูกค้าคู่ค้า เลือกหัวข้อ กลุ่มลูกค้า ระบบจะแสดงข้อมูลดังนี้ หนึ่ง ชื่อกลุ่มลูกค้า สอง ส่วนลดตั้งต้น หากร้านค้าต้องการสร้างกลุ่มลูกค้าใหม่ ให้คลิกที่ปุ่ม เพิ่มกลุ่มลูกค้า กรอกชื่อกลุ่มลูกค้าที่ต้องการ ส่วนลดตั้งต้น เป็นส่วนลดที่ลูกค้ากลุ่มนี้จะได้รับทันที เมื่อสั่งซื้อสินค้ากับทางร้านค้าเข้ามาค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่ปุ่มบันทึก ระบบจะสร้างกลุ่มลูกค้าขึ้นมาให้ตามตัวอย่างค่ะ กรณีร้านค้าต้องการกำหนดราคาขายสินค้าตามกลุ่ม ให้คลิกที่จุดสามจุด ด้านหลังกลุ่มที่ต้องการ จากนั้นเลือกหัวข้อ ราคาขายตามกลุ่ม คลิกที่ปุ่มปรับ แล้วปรับราคาขายที่ต้องการได้เลยค่ะ เมื่อแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่ปุ่มบันทึก หรือร้านค้าสามารถทำการนำเข้าไฟล์ Excel ราคาขายตามกลุ่มได้ค่ะ สำหรับร้านค้าที่ต้องการสร้างรายชื่อลูกค้าลงในกลุ่มลูกค้าต่างๆ ขั้นตอนแรกให้คลิกเข้าไปในกลุ่มลูกค้านั้นๆ จากนั้นสามารถกดเพิ่มรายชื่อลูกค้า หรือนำเข้าไฟล์ Excel ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ ร้านค้าก็สามารถสร้างกลุ่มลูกค้าได้แล้ว สวัสดีค่ะ